สวัสดีครับผม BGPU HUKKAW นะครับผมเป็น pro player ของสโมสร BGPU Leo Esport ครับ เรื่องเกี่ยวกับการเรียนนะครับผมซึ่งพยายามอ่านหนังสือจนแบบได้เข้าเรียนมหาลัยที่ผมต้องการได้ทำงานในสิ่งที่ต้องการอยากจะทำจริงๆอะไรเงี้ย คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องแฟนบอลนะครับผมกับเพื่อนๆในทีมครับผมเวลาที่แบบผมต้องการกำลังใจเงี้ยครับผมคิดว่ากองเชียร์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญกับผมมากเพื่อนๆในทีมก็เช่นกันครับผม จอยครับผมจอยสติ๊กเนี่ยผมได้มาจากสโมสรที่ผมเคยอยู่มาเนี่ยตอนผมอยู่เนี่ยเขาก็จะให้จอยมาเป็นที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> จริงๆผมก็เก็บไว้ไม่ได้เอามาใช้เลยครับอย่างอันนี้ก็จะเป็นของที่ได้มาจากเชียงรายยูไนเต็ดครับผมส่วนอันนี้ก็จะเป็นของที่ได้มาจากบุรีรัมย์อย่างเงี้ยครับผมอันนี้พี่ขำทำให้สติ๊กเกอร์นี้ก็ผมก็เก็บไว้ก็ พอได้เห็นได้ดูอะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบความทรงจำของแต่ละสโมสรที่เราเคยอยู่มา เวลาผมไปแข่งแล้วมีบางครั้งที่แบบผมนอนไม่หลับนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพออะไรเงี้ยผมส่วนนี้มันทำให้ประสิทธิภาพในการเล่นของเรามัน drop ลงมากครับผม ไม่ดุครับผมจริงๆแล้วเวลาเราแข่งเวลาอะไรเงี้ยเราก็ต้องจริงจังมาธรรมดาครับผม โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าผมไม่ได้เป็นคน <laughs> ดุร้ายอะไรอยู่แล้วครับผม